โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator กันอีกแล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับ RFS เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผม เขามีอัปเดตอะไรมาบ้าง อ๋อ HD เนาะ สำหรับพวกสนามบิน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไฟนี้เนาะเราจะบินกันด้วย All Nippon Airways นะครับผม A320 เดี๋ยวเราจะบินกันในนาริตะนะครับผม ไฟบินนี้เนี่ยเราจะบินจากนาโกย่าเนาะทุกคน นาโกย่า ลงไหนดีอะ โอซาก้าเหรอ นาโกย่าลงโอซาก้าเหรอ แล้วนาโกย่าไปฮาริตะ ก็จะไกลมาก นาโกย่า ไปโอซาก้าโอเคนาโกย่าไปโอซาก้าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูก่อนใช้สายการบินอะไรดี คือรอบนี้เนี่ยจะขออนุญาตนะครับผมในการที่อุ้ยมีแต่ลายสวยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายสวยมากอะโอเค เราขอลายนี้แล้วกันนะครับผม เฮ้ยลายสวย ลายน่ารัก โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้ ก็คือเราจะขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะผมว่าคือ เราเนี่ยจะ พอเราลงจอดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขออนุญาต ที่จะปิดคลิปเลยนะคะผมเพราะว่าผมจะมีปัญหาตรงที่ ผมเนี่ยจะ โทษขออนุญาตนะขออนุญาตเปลี่ยนนะครับผมก็คือเรา เอาจาก เดี๋ยวเราจะขอเอาจาก ขึ้นจากนาโกย่านะคะผมไปลงที่ ขออภัยเราจะขอขึ้นจากโอซาก้าไปลงที่นาโกย่านะคะผมเพราะด้วยระยะทางมันใกล้กว่าแล้วผมอยากที่จะลงที่นาโกย่าด้วยเพราะผมยังไม่เคยลงที่นาโกย่าเลยโอเคไปเริ่ม แล้วก็คือตอนที่เราลงจอดเนี่ยลงจอดเสร็จแล้วเราขอได้ปิดคลิปเลยเพราะว่าเราจะอัดวิดีโอตอนเรา land ด้วยนะคะผม ถ้าเกิดว่า land ดีอะนะถ้าเกิดว่า land ดีเราก็จะอัดวิดีโอตอน land ด้วย <coughs> โอเคสภาพอากาศนะคะผมขอเป็นหิมะตกอ่อนๆหมอกประมาณนี้นะครับผม สภาพอากาศค่อนข้างเป็นใจ ลม9 นอต ANA ANA กลับด้าน โอ้ย ตัว N กลับด้าน โอ้โห ตัว N กลับด้าน โอ้ย อะไรวันนี้ โอเค flap 3เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
Flaps.
Anti Ice Seat Belt No Smoking โหลดนะครับ โหลด 114 คนแล้วกัน โหลดสินค้าไม่มี ปริมาณน้ำมันจะเอาไปทำบ้านอะไรเยอะขนาดนี้ 2,000 ลิตรน่าจะพอนะ 3,000 หรอ 2,500 ลิตรอะพอ กำลังพอนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเอาเผื่อๆไปด้วย 2,000 ก็เท่านั้นแหละพอ ไฟเนาะ
80 knots.
V 1
V1.
rotate
Rotate.
ปึ๊บ
Positive rate. Flaps.
flap
Gear up.
เยียบ น้ำมันแบบคุยกันได้ใช่ไหม ANA All Nippon Airways โอเค ก็ไม่ค่อยได้บิน ANA เฮ้ย แต่ลายเนี้ย มันจะเป็นลายพิเศษของลาย ANA ลายนี้จะมีใน 350 ด้วยทุกคน เอ้ย ขอไป ลายนี้มันจะมีในลาย 380 ด้วยนะครับผม โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะ อะไรวะ ลืมชื่อ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตหยุดคลิปนะครับผม เพราะเมมใกล้ที่จะเต็มแล้ว จะพยายามบินให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวผมจะไปเทถ่ายอีกรอบนึงก็คือตอนที่เรากำลังจะแลนด์นะครับผม อุ้ยวิวข้างนอกค่อนข้างจะสวยเลยตอนนี้ ทุกคนคือมัน โอ้โห วิวข้างนอกตอนนี้คือสวย มีหิมะตก อ่อนๆ แล้วคือประเด็นเลยก็คือตอนนี้ผมปล่อยเป็นเครื่องร่อนไปละ ซึ่งผมรู้สึกที่จะเสียใจกับตัวเองมากๆ ตรงที่ผมเอาน้ำมันมา 2,000 กว่า น่าจะบินพอนะ แต่ที่รู้ๆมันใกล้แล้ว มันใกล้ที่จะถึงแล้ว โอ้โห โอ้โห อีกแค่นิดเดียว นี่คือไม่เฟกเลยนะ เอาเรียวเรียวเรียวเลย อันนี้คือไม่เฟกเลย อันนี้คือเรียวนะครับผม มันคือมันเร็วมาก อ่ะพอทีนี้ พอจังหวะไหนที่มันเข้าสู่ over speed แล้ว ผมก็ ลด thrust ลงมา แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเครื่องร่อนไป ถือว่าน้ำมันที่เอามา ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากมาย เพราะตอนนี้คือมันปล่อยให้มันเป็นเครื่องร่อนไปได้เลยทุกคน พอความเร็วประมาณ 230 ผมก็ค่อยเร่ง thrust ไปที่ 100 อีกรอบหนึ่ง แต่ให้เครื่องยนต์มันอยู่ในรอบเดินเบาไปก่อน ไม่ใช่รอบเดินเบาอะไม่ให้มันมีรอบเดินเลยอะไรเลยอะ ผมก็ใช้เทคนิคนี้แหละทุกคน เพราะมันจะทำให้ประหยัดน้ำมัน แต่จริงๆมันไม่ต้องประหยัดก็ได้นะคะผม เพราะว่าน้ำมันเราเอามาเกือบ 2,000 ลิตรเลย นี่เราบินขึ้นมาจากสนามบิน มันใกล้ที่จะถึงแล้วเหรอวะ เฮ้ยผมงงมากเลยอ่ะ มันใกล้มากเนอะ ก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่า ผมถือว่าการเดินทางในครั้งนี้ก็ถือว่าเร็วนะ เปิดมุมมองใหม่ๆในการบินมากเลย โอเค แล้วผมก็ลด thrust ลงมา แบบนี้เลย คือมันทำอะไรได้ง่ายมากอะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะแป๊บนึง ปรับเป็นโหมดโดรนนะครับผม เดี๋ยวนาฬิกาผมแจ้ง เพื่อนแชทมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่กำลังสวยเลย โอเค โอเค ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เฮ้ยพี่สาวและพี่ชายเครื่องมันกำลังจะแลนแล้วนะครับ โอ้ my god Start on เอาเฮ้ย หลีลงมาดิ ไม่ต้องเปิดเลยดีกว่า โอเคทุกคน เดี๋ยว น้ำมัน 9% นะครับผม ตอนนี้มีน้ำมันอยู่ 1,900 เดินทางไปถึงที่นั่นน่าจะน้ำมันเหลือ 1,500 เปล่า ถึงเปล่า ไม่แน่ใจ 1,700 อ่ะ 1,700 ตีราวๆโอเคทุกคน เดี๋ยวเรามา seat belt กันก่อนนะครับ เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านบนสายการบิน ANA All Nippon Airways สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการขออภัย สวัสดีครับทุกท่าน ผมกัปตันบนเที่ยวบิน ANA ลำนี้ วันนี้สายการบิน ANA เรามีความยินดีมากๆที่ทุกท่านได้เดินทางมาถึงที่นาโกย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ แต่ก่อนที่จะขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่และเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย แล้วก็ใช้ห้องน้ำในขณะนี้ครับ ขอบคุณครับ เต็ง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  ใกล้ถึงแล้วครับ <coughs> มันจะเลี้ยวไปทำไมให้ไกล <laughs> งงมากเลย จะเลี้ยวไปทำไมให้ไกลตรงนู้น โอ้ย ตั้งไกล เราก็เลี้ยวตรงนี้เลยดิ ง่ายจะตาย เว้ย เว้ย หมอกหนาเกิน <laughs> โอ้ย ระดับความสูง ไม่อยากกลัวลาวะ ไม่อยากกลัวแล้ว จะแลนได้ใช่ไหมวะเนี่ย
Flaps.
เอ้ย
Spoilers.
เบรกแม็กเลย
Reduce speed to V low.
แลนได้ใช่ไหมวะเนี่ย
Gear down. Spoilers.
สร้างใหม่สปอยเลอร์โหมดอาร์เมอร์ไว้ อาร์เมอร์ มันอ่านว่าอาอะไรวะเนี่ย ถึงจริงๆผมอ่านผิดมาตลอด <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมจะต้องดูเรื่องระดับความสูงแล้วก็ เดี๋ยวผมจะดูเรื่องระดับความสูงแล้วก็อะไรวะ ความเร็วเอาไว้ให้ดีเลย เพราะว่าตอนนี้ ความเร็วในการลงจอดค่อนข้างจะเดี๋ยว ไกลสโลว์ ผมเห็นไฟรันเวย์ละ ผมค่อนข้างจะกังวล หายกังวลใจกันหายกังวลแล้วในการที่ผมลงจอดไม่ได้ เพราะว่าเมื่อกี้มันมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องส่องเรื่องความสูงเอาไว้ให้ดีเลย เพราะว่า ตอนนี้อยู่พันนิดๆเนาะ ระดับความเร็วไม่สตอ <coughs> เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้ ANA เรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติ ขออภัย เรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานนาโกย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งประจำที่รัดเข็มขัดให้เรียบร้อยงดใช้แบบในขณะนี้ขอบคุณครับ เอ๊ะหรือนาโกย่ามันเป็นนานาชาติวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว แลนได้ใช่ไหมวะ เอ๊บ 400 300 200 แลนได้ใช่ไหมวะ โอ้ยแลนสำเร็จนะครับ โอ้โหทุกคน โหเอาซะกลุ้มใจเลย โอเคครับทุกคนก็ถ้างั้นเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้คือหมอกมันลงหนามากทุกคน เฮ้ยโอเค สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันหลังเผื่อมาทำประสบการณ์อะไรท้าทายกันแบบนี้อีกเนาะโอเคบ๊ายบายครับ